ผมวันนี้ถือโอกาสดีโอกาสเหมาะนะครับผมครูวุฒิได้มีโอกาสมาถ่ายนะครับมาอัปเดตสุดยอดพ่อพันธุ์แล้วก็สุดยอดแม่พันธุ์นะครับผมถือว่าเป็นเบอร์ใหญ่นะครับผมที่ติดอยู่ในต้นๆของประเทศไทยก็เลยก็ว่าได้นะครับผมพ่อแม่ใหญ่มากและพี่น้องอย่าเฝ้า ไปใส่นะครับผมต้องเบิ่งคลิปให้จบน้ำกันนะครับผมมาดูตัวนี้ครับ
จับดีนี้ไป
อ่ะครับพี่น้องครับบาทที่นี่นะครับผมเบิ่งพ่อพันธุ์ไปแล้วนะครับพี่น้องมาดูนะครับผมแม่พันธุ์ประจำอยู่ที่คอกที่รักเท่านะครับ
มากแต่ปัญหาก็คือเป็นควายที่สมัยใหม่เนาะ
ครับ
แข้งขาหน้าเขานี่ต้องมาก่อน
ต้องมาก่อน
ลำตัวตามมานั่นคือเราประสบสำเร็จในการพัฒนาและการที่จะช่อเพชรนะฮะ
ครับตัวนี้ชื่อเป็นแม่ ช่อเพชรเป็นลูกของ
แสนอุทัยครับ
แสนอุทัย
ครับแม่อยู่กับเฮียฉินกาแฟชาวนานะครับ
โอ้โห
แม่ควายตัวนั้นนะครับ
ตัวนี้ผมมีโอกาสได้เห็นอยู่บางเจ็ด
เซฟฟาร์ม สเปรย์ม่วงอัดแก๊ส ใช้รักษาแผลสำหรับสัตว์ ฉีดง่าย ใช้ได้นาน
ครับผมสวัสดีครับเฮียครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเฮียครับแนะนำตัวให้พี่น้องเรารู้จักหน่อยครับผมเฮียชื่ออะไรครับ
สมชายสร้อยสุดารักษ์ครับ
ครับผมเรียกสั้นๆก็คือเฮียสมไส้นะครับพี่น้องครับคู่วชิวาเล่าเฮียฟังเล่าหูเรื่องปะครับผม
สมชายครับ รู้ครับ
นั่นละคนอีสานบ้าน <laughs> นะครับผมเฮียครับบอกพิกัดเท่านี้ครับผมว่าอยู่นี่เราอยู่ที่ไหนครับ
นี่141/30ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ
ครับผมตัวนี้ก็คืออยู่ที่ในเมืองเลยเนาะ
ครับผม
ถ้าเกิดว่าพี่น้อง FC นะครับผมอยากติดตามหรือว่าอยากเข้ามาเยี่ยมยามอยากมาแวะชมควายงามๆที่คอกเราเนี่ยก็คือสามารถจับ GPS มาได้เลยไหมเฮีย
ได้ครับ
จับมาที่
เซนต์เมรี่เซนต์เมรี่ซอย9ครับ
อ๋อนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เรามีชื่อฟาร์มเราไหมครับเฮียครับ
มีครับส.สมชายฟาร์มครับ
ส.สมชายฟาร์มนะครับพี่น้องครับครับผมถ้าเกิดว่าพี่น้องนะครับผม
ครับ
FC อยากแวะเวียนกันเข้ามานะครับผมมาไม่ถูกสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเลยนะครับพี่น้องครับอันนี้คือเป็นเบอร์สายตรงของเฮียเลย
ครับผม
นะครับผมส.สมชาย
ครับ
ฟาร์มนะครับพี่น้องครับ เฮียครับบอกสู่พี่น้องเขาฟังนะครับผมว่าทำไมเฮียถึงอยากมาเลี้ยงควายครับเฮีย
ใจชอบด้วยครับ ชอบแล้วกัน
เฮียเลี้ยงมานานหรือยังครับ
เลี้ยงมาประมาณ2 ปีได้ครับ
2 ปีได้พี่น้องครับมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์และก็น่าทึ่งนะครับพี่น้องครับเพราะว่าคอกควายคอกนี้นี่ยังบ่ได้มีโอกาสได้เปิดโตเลยนะครับผมเฮียก็ซุ่มเลี้ยงอยู่นี่หลายหลายปีแล้วเนาะเฮียเนาะ
ครับ
นะครับผมวันนี้ถือโอกาสดีโอกาสเหมาะนะครับผมครูวุฒิได้มีโอกาสมาถ่ายนะครับมาอัปเดตสุดยอดพ่อพันธุ์แล้วก็สุดยอดแม่พันธุ์นะครับผมถือว่าเป็นเบอร์ใหญ่นะครับผมที่ติดอยู่ในต้นๆของประเทศไทยก็เลยก็ว่าได้นะครับผมพ่อแม่ใหญ่มากและพี่น้องอย่าเฝ้า ไปใส่นะครับผมต้องเบิ่งคลิปให้จบน้ำกันนะครับผมมาดูตัวนี้ครับผมเฮียตัวนี้ก็คือเป็นเจ้
กระทิงทองครับ
ากระทิงทองกระทิงทองตัวนี้นี่เป็นลูกของ
ของกระทิงผู้ครับ
กระทิงผู้นะครับผมพี่น้องครับถ้าเกิดว่าเราไล่นะครับผมไล่ประวัตินะครับผมเจ้ากระทิงผู้เนาะเฮียเนาะ
ครับ
นะครับผมก็คือ
กำจัดเห็บเหา ไร ริ้น เหลือบ และแมลงกวนใจ ต้องเซฟฟาร์มบลู ฉีดครั้งเดียวอยู่ได้ 7 วัน
คือ เป็นลูกนะครับผมของใหญ่ห้างนาส่วนแม่นะครับผมเป็นแม่พิมพ์ของอบต.ฤทธิ์
ครับ
ใช่ไหมเฮีย
ครับผม
ถ้าคุณวุฒิจำไม่ผิดนะครับพี่น้องครับนี่คือสายทั้งพอแล้วแม่ของเจ้ากระทิงทองล่ะครับเฮีย
แม่พอใจครับ
อ๋อแม่พอใจแม่พอใจที่อยู่
อยู่เสียไพบูลย์ครับ
<coughs> ที่อยู่กับเสียไพบูลย์
ครับผม
แสดงว่าเหล่าของยายเขานี่เป็นเหล่าของลุงติ๊ก
ครับ
โอ้เพราะว่าเป็นแม่พอใจนี่เป็นหลานของแม่แฝดบ่
เป็นลูกแม่แฝดครับ
เป็นลูกแม่แฝดเลย
ครับ
ใช่ไหมครับผมแล้วก็ พวกตาเขาก็เป็นภูพญา
ครับผม
โอ้แสดงว่าเจ้ากระทิงทองตัวนี้นี่เป็นควายที่มากด้วยพันธุกรรมจริงๆเจ้ากระทิงทองนี่เป็นควายที่มากด้วยพันธุกรรมอีกหนึ่งตัวนะครับผมอยากให้พี่น้อง FC นะครับผมติดตามตอนต่อไปนะครับพี่น้อง แล้วทีนี้นะครับผมเฮียครับ ในความคิดของเฮียเลยนี่เจ้ากระทิงทองนี่เขามีลักษณะเด่นตรงไหนบ้างครับเฮีย
ก็ หน้ารอครับเขาใหญ่โครงสร้างใหญ่ครับ
หน้าหล่อเขาใหญ่
ครับ
นะครับผมตัวนี้เฮียได้มาจากใครครับนี่
ได้มาจากเสียดำช่างทองฟาร์มครับ
โอ้ สุดยอดมากพี่ชายครับเดินวนอีกรอบหนึ่งแล้วหันหน้ามาหากล้องให้กล้องได้ดูคักๆในพี่น้องครับออนซอดหลาย เฮียมีโอกาสได้ไปสนามจักเทื่อบ่ครับ
ก็ไปเดินเล่นอยู่ครับขอนแก่น
ไปเดินเล่นที่ขอนแก่น
ครับ
ป่านที่นี่ก็เขาว่าตกรอบแรกเลยบัดนี้
ครับ
<laughs> พอครับพี่พอแล้วโอเค หันหน้าไม่พี่น้องเขาเบิง
ให้เห็นหน้าหน่อยให้เขาเห็นหน้า
พี่น้องครับคุ้ยแบบนี้ไปสนามบ่มีรางวัลเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอันกรรมการเพิ่นบ่ได้มักคุ้ยใหญ่แนวนี้บัดนี้เฮีย เขามักบ่ได้มักแนวนี้เนาะเฮียเนาะ
ครับ
นะครับผมมันคนละลักษณะเนาะพี่น้องเนาะแต่ถามว่ากรรมการชอบควายใหญ่ไหมทั้งใหญ่ทั้งงามถูกลักษณะเพิ่นเนาะนะครับตัวนี้จะเป็นลักษณะใหญ่แล้วก็โครงสร้างนะครับผมเลยว่าคู่วนมากแบบนี้นะครับพี่น้อง <laughs> แต่ตอนนี้นี่เฮียมีน้ำเชื้อรีดไหมครับผม
พงรีดตอนปีใหม่ครับมีอยู่ครับ
ตอนนี้มีอยู่
มีชุด ครับ
นะครับผมเฮียขายโดสละเท่าไหร่ครับ
ชุดละ 5,000 โดสละ
500
500ครับ
โอ้ชุดละ 5,000 ถ้ามาเอาถึงที่ทั้งแจกทั้งแถม
ครับ
<laughs> อุ้ยเฮียตอนนี้มันอายุจักปีแล้วครับ
2-3 ปี 2 เดือนครับ
3 ปีกับอีก2 เดือน
ครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเฮียได้เคยวัดไหม
สูงไม่ได้วัดแต่ใกล้ๆ170ครับน่าจะ 167 168
ป๊าด ครับผมพี่น้องครับตามที่ไปเบิงมาหลายตัวลูกของกระทิงผู้นี่ก็มีโตใหญ่ๆนะครับผมมีลักษณะโดดเด่นแตกต่างกันหลายตัวแต่ว่าคู่วุฒิบาตัวนี้นี่นะครับผมเฮีย ไม่ธรรมดาเลยเนาะ
ครับ
แล้วเฮียมีโอกาสได้ไปเดินให้พี่น้องได้ดูในสนามเรื่อยๆไหมเฮียหรือว่าไม่ไปแล้ว
ก็ว่าจะ ไปบ้างแล้วแต่โอกาสครับ
และแต่โอกาสเนาะ
ครับ
นะครับพี่น้องครับครูวุฒิบอกเลยว่าคอกนี่นะครับผมบ่ธรรมดาอีหลี ฝากพี่ฝากเราเฮาติดตามนะครับผมเจ้ากระทิงทอง เพราะว่าเป็นควายที่ใหญ่พี่น้องเบิ่งเขานะครับผมมีเขาลักษณะที่โดดเด่นแบบบ่ธรรมดาเลยเพราะว่าย่ายเขาเนี่ยอยู่คอกลุงติกนะครับผมเป็นแม่แฝด เพราะว่าแม่พ่อใจเนาะ
ครับ
ใช่ไหมเฮียเป็นลูกของแม่แฝด
ใช่ ครับ
คอกของลุงติกนะครับพี่น้องครับถือว่าเป็นเหล่า ควายมหัศจรรย์อีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มนะครับผมที่เป็นอันดับหนึ่งเลยในประเทศไทยคือคอกของลุงติกนะครับพี่น้องแล้วนะครับผมเจ้ากระทิงทองนี่เป็นควายที่เป็นสายเลือดทั้งนั้นมานำ
ครับ
นะครับพี่น้องครับนี่แหละเบิ้งเลยครับผมลักษณะของควายใหญ่ฝากพี่ฝากรองเฮานะครับผมติดตามตอนนี้เฮียเฮาได้เปิดผสมจริงบ่ครับ
ก็เปิดเฉพาะรอบๆนี้นะครับ
<laughs> ถ้าที่ถ้าอื่นมากบ่ได้บ่เฮีย
มาก็ได้ครับแต่เขายังไม่ค่อยรู้ครับ
ตัว ใช่ไหมเฮีย
ครับ
ดีแล้วครับผมเอาคลิปคู่วุฒิลงไปดิมาแท้แน่นอนนะครับผม เฮียครับตัวจริงนี่เราผสมจริงราคาเท่าไหร่ครับผม
ช่วงนี้ โปรโมชั่น 3,000 ก่อนครับ
โอ้ย 3,000แต่โครงการนี่ไม่มีนะเฮีย
เดี๋ยวมันดังแล้ว อะไรครับ
โครงการไม่มีนะครับโครงการฝากผสม
โครงการไม่มีกับที่แคบครับ
เพราะเราเลี้ยงอยู่ในเมืองเลยเนาะ
ในเมืองครับครับ
นะครับผมพี่น้องครับฝากพี่ฝากน้องเฮ้าติดตามตอนต่อไปนะครับผมพี่น้องครับเจ้ากระทิงทองครับพี่น้องครับบาทที่นี่นะครับผมเบิ่งพอพันธุ์ไปแล้วนะครับพี่น้องมาดูนะครับผมแม่พันธุ์ประจำอยู่ที่คอกที่รักเข้านะครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับผมในโอกาสนะครับผมได้รับเกียรติจากหมอบอยนะครับพี่น้องครับที่ ซอยกันเขามาเบิงดูแลเฮียน้ำกันเนาะอายเนาะ
ครับผม
นะครับผมอยู่ใกล้ๆกันนะตัวนี้นะครับผมไอ้บอยบอกสุพี่น้องเขาฟังนะครับผมประวัติที่ไปที่มาครับผม
สวัสดีครับผมหมอบอยโคราชนะครับตัวนี้ ชื่อกล้วยหอมนะครับ
ครับผม
กล้วยหอมนี่เป็นลูกของกล้วยหนองบัวนะครับ
ครับ
แม่เป็นสายพิอุดรนะครับตัว้นี้แบ่งต่อมาจากหมอเม่นชนะชนฟาร์มนะครับ
โอ ย
ตัวนี้ลักษณะของควายตัวนี้ก็คือหนึ่งกล้ามเนื้อนะครับกระดูกโครงสร้างลำตัวนะครับได้พ่อมาเต็มๆเลยครับแล้วก็หน้าเขานี่มาจากไหนไม่รู้ครับอลังการมากครับ <laughs> ตะเลิดพ่อแล้วครับ
โอ
หน้าเขาตะเลิดพ่อแน่นอนนะฮะ
้ย
วันที่ 26 กุมภาเนี่ยฮะตัวนี้จะครบ 3 ปีเต็ม
ครับ
ตอนนี้ยังเป็นสาวซิงอยู่ยังไม่ผสมนะครับฟันคู่แรก ผลงานดีที่สุดงานทุ่งฝนเมื่อ ล่าสุดนะครับได้ที่ 2นะครับ
ครับผม ครับผม
ที่ 2ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่
น้องค่ายเนาะ
แล้วก็ ที่ สุรินทร์นะครับ
ครับผม
ได้ที่กระบินครับกระบินล่าสุดก็ได้ที่1 มานะฮะควายตัวนี้
โอ้ รุ่นฟันแรกเลยครับผมพี่
ใช่ครับควายตัวนี้ตั้งแต่ลงสนามมาติดรางวัลทุกสนามนะครับ
ครับผม
ตั้งแต่เล็กๆมาแล้วครับ
ครับ
นะฮะเพราะว่าเป็นควายที่มันมีเสน่ห์ใครๆก็ว่าเป็นตัวผู้
อุ้ย
นะแต่จริงๆเป็นตัวเมียครับที่สวยงามมากนะครับเพราะ
ใหญ่จริงๆ
body ร่างกายนี้มันครบส่วนเลยครับได้ทางพ่อเต็มๆเลยครับ
แล้วหมอบอยครับควายใหญ่แบบนี้วิธีการเลี้ยงตั้งแต่เด็กหรือว่าวิธีการดูแลนี่ พี่บอยมาอยู่น้ำมาดูแลซอยเฮียแต่หน่อยนี่เพิ่นมีความพัฒนาการมาแบบไหนครับผมมันใหญ่เพราะมีการดูแลพิเศษพิเศษไหมครับหรือว่ายังไง
เอา อย่างนี้นะครับควายที่นี่ไม่ได้กรอกไม่ได้ยัดนะครับ เน้นการกินเอง
ครับ
นะฮะให้อาหารแบบถูกวิธีให้น้อยแต่ให้บ่อย
ครับ
ก็แล้วก็ถ่ายพยาธิยำรุงตามรอบของมันนะฮะ
รอบหนึ่งเราให้ประมาณเท่าไหร่ครับผมเจบอย
รอบอาหารหรือยา
รอบบ่ครับรอบด้วยการใส่ถ่ายพยาธินี่ครับ
พยาธิผมก็จะใช้อยู่พยาธิก็3 เดือนครั้งแต่วิตามินก็เดือนละครั้ง นะฮะอันนี้การที่ผมจัดการตรงนั้นนะฮะ
ครับผม
แล้วก็เสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็มีการเช็คสภาพการกินของเขาด้วยว่า เขากินดีอยู่ไหม
ครับ
สภาพการกินโอเคอยู่ไหม
ครับ
ถ้าไม่ได้แล้วมาตรวจแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นขาดอะไรหรือเปล่านะฮะนั้นเราก็ต้องเสริมเข้าไปครับตรงนั้น
โอ
นะฮะนี่คือหลักการเลี้ยงเราเลี้ยงแบบลักษณะของ
้
ไม่ได้ทรมานสัตว์
ครับ
โดยการที่แบบให้กินเองเพราะควายที่นี่จะกินเองทั้งหมดเพราะควายส่วนใหญ่ที่ผมดูแลผมจะใช้วิธีการให้กินเองหนึ่งไม่เสียเวลาครับ
ครับ
แล้วเราไม่เหนื่อย แล้วก็ไม่มีการทรมานสัตว์ นี่การเลี้ยงแบบตามหลักวิชาการเลย
เขาก็อยู่แบบแมนอยู่เขาก็สิมีจิตใจที่ร่าเริงแจ่มใสเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับผมไม่เกิดเป็นควายที่ไม่มีความเครียดประมาณนี้
ใช่ครับใช่ใช่เพราะที่
โอ้
ผมดูก็หลายๆที่ที่ผมดูก็ใช้ระบบอย่างนี้หมดเลยครับ
ครับ
นะเพื่อทำให้ หนึ่งคนเราไม่มีเวลาที่เลี้ยง5 ตัว 10 ตัวจะมานั่งยัดทุกตัวไม่มีทางครับทำไม่ได้หรอกครับ
ครับ
มันเหนื่อยด้วย อย่างนี้มันสุกกว่าครับสุกในการกินเอง
ครับผม
ประมาณนะครับ
แล้วทีนี้นะครับผมก็คือในโอกาสต่อไปกับเข้ากับสิมีโอกาสเอาไปสนามได้อีกบ่ครับผมพี่บอย
ได้ครับตอนนี้ปีของเขาแล้วฟันหนึ่งคู่ยังไม่ทันเต็มดีครับ
ครับ
ปีนี้ถ้ามีโอกาสก็ไปทั้งปีนะครับเพราะว่าหลัง้จากนี้แล้วก็จะปล่อยเป็นแม่พันธุ์แล้วครับ
โอ
ประมาณนั้น
ครับผม โอ้ย พี่น้องเบิ่งคักๆนะครับ
เดี๋ยววนให้ดูนะวนให้ดูหน่อย
วนมาเลยเอาด้านหน้าไหมพี่น้องเราดูหน่อย
ด้านหน้าก่อนด้านหน้าก่อนวนให้ดูนะฮะ
บ่ปากเลยพี่น้องเห็นควายตัวนี้คุ้มเบาบ่ออกเลยโอ้ยถ่ายเนาะ เอาด้านหน้ามาเลยก็ได้ครับผมให้พี่น้องเขาได้เบิ่งโอเค
ตรงนี้พอ โอเคนะฮะเดี๋ยวดูด้านหน้านะครับเดี๋ยวจับให้กันไป
ป๊าด
นี่ครับเดี๋ยวดูให้ดูเขาก่อนเนาะไปไหนก็ว่าตัวผู้นะครับ นะแต่ด้วยความที่มันเป็นตัวเมียนะครับหน้าเขามันเป็นเหมือนตัวผู้มากแต่ปัญหาก็คือเป็นควายที่สมัยใหม่เนาะ
ครับ
แข้งขาหน้าเขานี่ต้องมาก่อน
ต้องมาก่อน
ลำตัวตามมานั่นคือเราประสบสำเร็จในการพัฒนาและการที่จะมันเป็นแม่พันธุ์นะฮะ
ครับ ครับผม
ใหญ่ต้องงาม
ต้องใหญ่แล้วก็งาม
ใช่ครับ นะฮะนี่ครับ เดี๋ยวดูท้าย
เดี๋ยวดูท้าย
นี่ครับปั้นตูดพ่อมาเต็มๆแล้วครับ
แต่ว่ากล้วยน้องบัวเฮานี่กระทรงลูกว่าธรรมดาอีกตัวหนึ่งนะครับผม
ครับ พอแล้วจับไว้ยกนี่ครับ
ได้พอมาอย่างคักเลย เบิ่งพี่น้อง
นี่ครับ กล้ามเนื้อจับลึกครับ ใหญ่ครับนี่ครับมองแล้วก็กลืนไปทั้งตัวเลยครับโคนหางใหญ่นะ ครับ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาตัวเดียวเท่านี้แหละเลี้ยงแต่ว่าดูจากลักษณะเนาะบันถ่ายไหม
ครับ
ปั่นเขาจีบักใหญ่หนึ่ง
นะฮะ
แต่ว่าเฮียแกก็เลี้ยงดีเนาะเพราะว่ามีแค่3ตัวแกดูเต็มที่หมดเลย
โอ้แน่นอนครับแกอาหารแกนี่ น้ำเลี้ยงแกถึงครับ เนาะแล้วก็เราบวก
ครับผม ถึงไหนถึงกัน
ครับเราบวกการดูแล อีกนิดหน่อยครับ การพัฒนาควายก็จะง่ายขึ้นครับ
ครับ
มันก็ต้องถูกทางถูกที่ถูกเวลาเดียว
ครับผมว่าจำเป็นต้องมีหลายตัวนะครับเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ขอแต่มีแต่ตัวดีๆตัวเด็ดๆไว้ในคอกเราคือจบเลย
ครับ
ครับผมพี่น้องครับตัวนี้นะครับผมเป็น แม่กล้วยหอมนะครับผมสาวกล้วยหอมนะครับพี่น้องเพราะท่านไหนเป็นแม่เพราะท่านไหนมีลูกนะครับพี่น้องครับตอนนี้ก็คืออายุได้
เข้า3 ปีเต็มครับ
เข่า3 ปีเต็มนะครับผมด้วยความสูง
ครับ 152ครับตอนนี้
152 บวกลบ
ครับ
นะครับ พี่น้องเอ้ยเบิ่งแล้วบ่จืดเลยพี่น้องครับยังมีเด็ดกว่านี้อีกนะครับผมในข้อคู่ที่บอกเลยนะครับผมตัวนั้นยังยิ่งใหญ่อลังการคักกว่านี้อีกพี่น้องครับมาพี่น้องครับตัวนี้นะครับผมเป็นแม่สาวน้อยนะครับพี่น้องครับอ่ะเชิญครับผมคุณหมอครับ
ครับผมหมอบอยโคราชเช่นเคยนะฮะตัวนี้อีกหนึ่งตัวของเฮียสมชายนะครับอยู่ที่ส.สมชายฟาร์มที่โคราชนะครับอีก
ครับ
หนึ่ง สาวน้อยที่ดูแล้วผมว่ามันอลังการแน่นอนตัว
เขาชื่ออะไรครับตัวนี้
นี้ชื่อช่อเพชรนะฮะ
ช่อเพชรเป็นลูกของ
แสนอุทัยครับ
แสนอุทัย
ครับแม่อยู่กับเฮียฉินกาแฟชาวนานะครับ
โอ
แม่ควายตัว้นั้นนะครับ
ย ตัวนี้ผมมีโอกาสได้เห็นอยู่วัง 7-8 เดือนนี่ล่ะ
ครับ
อยู่กับเฮียศิลป์เนาะ
ใช่ครับใช่ใช่
ตัวที่ว่าเป็นตัวใหญ่ๆที่สุดเลยตอนนั้นมีคนไปให้แกตั้งเยอะหลายล้าน
หลายล้านครับตัวนี้ผมเห็นตั้งแต่เขาตามแม่มาตอนนั้นเฮียฉินซื้อมาใหม่ๆ3.5 ล้านพร้อมลูก
อ่ะ
ตอนนั้นอายุได้สัก2 เดือน
ครับ
นะเสร็จแล้วก็ตามอยู่เรื่อยๆสุดท้ายก็น้องเช่นเคยครับน้องชายไปจีบมา น้องเม่นชนะชนฟาร์ม
ครับผม พี่เม่นหมอเม่นนะครับพี่น้องครับ
ไปจีบมาใช่หมอเม่นนะครับแล้วก็ เฮียสมชายก็ไปจัดมาอีกด้วยการขอน้องมาอีกหนึ่งตัว ต่อจากกล้วยหอม
ครับผม
<laughs> ก็คือตัวนี้นะครับช่อเพชร
เอามาคู่กัน
คู่กันครับคู่กันเลี้ยงคู่กัน ตัวนี้นะครับจุดเด่นของเขาเลยอันดับแรกอลังการก่อน
ครับ
คำว่าอลังการนี่คืออะไรแข้งขาหน้าเขาก็ดูโครงสร้างมาเต็มนะฮะควายตัวนี้นะครับ เหมือนเช่นเคยครับควายตัวนี้ก็ควายที่ใหญ่และงาม นะฮะก็เข้าสนามก็ตามสภาพครับ เราก็เป็นลักษณะควายใหญ่และงามแล้วกันเนาะ
ครับผม
ประมาณนั้นแล้วก็ตัวนี้ก็คือ อายุเขาตอนนี้อยู่ที่1 ปี 10 เดือนนะฮะ
โอ้ย1 ปี 10 เดือนเอง
ใช่ครับใช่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 
สูงเท่าไหร่แล้วครับคุณหมอ
ตอนนี้157
157
ครับ ประมาณนี้นะครับ นะฮะ ตัวนี้ครับ เนี่ยโครงสร้างเขาไม่ธรรมดานะครับควายที่มันเลี้ยงได้เยอะครับ นะฮะ
โอ้ยคุยได้หน่อยนึงเนาะเอาด้านเขามาให้พี่น้องดูหน่อยพี่
เดี๋ ยววนๆนะครับวนๆนี้
โอ้ย เบิ่งวิธีเบิ่งย่ำยางอุ้ยถ่ายเนาะ
เพราะว่าตัวนี้ผมไปลงสนามบ่อยครับแล้วก็เต็มที่รอบสองครับ
แม่นบ่ครับ
ครับผมเต็มที่รอบสอง <laughs> โอเคครับเอาโอเคจัดท่าไว้
โอเคเอาให้ละไอ้ เต็มที่ไปโตกอยู่รอบสอง
ได้แค่นั้นแหละครับ นะแต่ไม่เป็นไรครับตัวนี้เราเลี้ยงด้วยอยากให้มันใหญ่แล้วมันสวยครับนะครับ
ครับผม
เนี่ยครับดูหน้าเขาครับกดมันหน่อยเนี่ยครับ หน้านะกระดูกนะครับ
อุ้ย
เขาเปิดกว้างนะครับ แล้วเป็นควายที่โอเคแหละผมว่ามันตัวนี้มันก็สมส่วนตามมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ นะ
กะโหลกใหญ่เนาะ
ครับขาครับจะดูขาหน่อยยกขาขึ้นดูขาหน่อยนะ นี่ครับ
เบิ่งที่แล้วโอ้ยพี่น้องเบิ่งขา
นี่ครับ ว้าวนะครับไม่ต้องพูดถึงครับ
สุดจริงๆนะครับพี่น้องครับดีเลยเนี่ยสมใส่แล้วบ่ธรรมดาพี่น้อง
ครับ
สามโตอยู่ในคอกนี่ก็สุดยอดเลยเนาะไอ้เนาะ
อันนี้ก็เป็นตัวดีเป็นของ แสน อุทัย
ครับ
พี่เวชแกก็ตามข่าวเรื่อยๆครับตัวนี้ เจอกันทุกครั้งก็ถามทุกครั้งเป็นไงบ้างนี่ครับน้องโอเคไหมบอกยังเรื่อยๆครับพี่แกตามข่าวเรื่อยๆครับ
มันยังไม่หยุดโตเลยครับควายตัวนี้นี่
ไม่ครับเพราะว่าตัวนี้โอ้มันไปได้อีกไกลครับนะฮะอีกไกลมากนะฮะเพราะว่าเป็นผลลูกควายยังไม่ร่วงเลยครับ
ครับ
นะฮะ
โอ้ย3 ปีกับสีเศร้าใหญ่บอดีกล้วยนี่เนาะ
ผมว่ามันก็น่าจะเรื่อยๆนะเพราะสายพวกนี้มันน่าจะยาวเพราะว่า แม่ควายจริงๆตามที่ผมถามเมียศิลป์ก็เป็นมาจากอุทัยนะครับ แม่จริงแล้วก็เขาขายลงไปใต้แล้วเฮียก็ซื้อกลับมาที่ บุรีรัมย์
ครับ
มันก็เป็นอุทัยร้อยเลยครับตอนนี้
ใช่ และเป็นควายอุทัยที่ลงตัวมากอีกหนึ่งตัวเนาะ
ตรงนี้ครับ ใช่ครับทรงตัวผมว่าเป็นควายที่
นะครับผมทั้งกระดูกโครงสร้างก็
ครับ
เนื้อหนัง
ใช่ครับใช่ หนังหนาครับตัวนี้นะครับใครเห็นก็สะดุดตาแน่นอนในสนาม
โอ้ นะครับผมสุดท้ายและท้ายสุดนะครับผม โอ้พี่น้องครับมาเบิงมือนี้ถือว่าจูใจแห้งนะครับผมเป็นคอกควายที่บ่ธรรมดาอีกหนึ่งคอกนะครับพี่น้องครับเลี้ยงอยู่ในใจกลางเมืองของจังหวัดนครราชสีมา
ครับ
นะครับพี่น้องครับหากพี่น้องเขาอยากไปอยากมากอะเบอร์โทรตามนี่เลยเนาะ
ครับ
นะครับผมใต้ข้างล่างคลิปเลยนะครับผมเป็นเบอร์ของเฮียสมไส้น้องอันพี่บอยเนาะ
ใช่ครับ
นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมอยากให้พี่บอยนะครับผมฝากถึงพี่น้องเกษตรกรเฮาแท่นเฮียนะครับผมว่าเราจะพัฒนาควายไปในรูปแบบไหนเฮาสิเลี้ยงควายแบบไหนเฮาจังสิบ่เกิดความเบื่อหน่ายแล้วกับบ่ซี่เลียดนะครับผมแล้วก็เลี้ยงยังไงถึงจะประสบความสำเร็จในการค้าการขายในราคาเงินล้านครับผม
อันนี้ผมขอฝากนะครับควายเอานี่คืออันนี้เป็นอีกหนึ่งพ่อพันธุ์ในโคราช โซนใกล้เคียงในเมืองนะครับหรือว่า ต่างจังหวัดก็ได้ครับ
ครับ
เฮียแกเปิดรับตลอดนะครับตอนนี้ก็คือโครงการไม่ได้รับฝาก
ครับ
เฉพาะไปกับโปรโมชั่นตรงนี้คือ 3,000 บาทนะครับเอาจนแบบขี้เกียจขนมาแล้วกัน เนาะเอา
3,000 บาทนะครับผมถึงปีไหนครับผม
ก็ตอนนี้ก็คือยังเรื่อยๆอยู่ครับถ้าเกิดยังไงก็
ยังเรื่อยๆนะ
เดี๋ยวค่อยติดตามตามเฟซตามอะไรดีกว่าครับ
โอเคครับเดี๋ยวมีโอกาสมาอัปเดตให้พี่น้องครับผมนะ
แล้วตอนนี้ ใช่ครับมันเป็นอีกหนึ่งพ่อพันธุ์ที่แบบคนอยากได้ควายอุทัยแท้ๆ
ครับผม
ในการผสมจริง
ครับ
นะฮะก็ติดต่อที่เฮียได้เลยนะครับ
ครับ
ตามเบอร์ข้างล่างแล้วก็ ในส่วนของ น้ำเชื้อตอนนี้ก็พอมีแบ่งบ้างครับ
ครับ
นะชุดหนึ่ง 5,000 บาท
แต่ถ้ากับบ่ได้รีดหลายเนาะ
12 มาถึง 15ก็รีดเรื่อยๆครับ
อ๋อแมนบ่
ก็เรื่อยๆแต่นี่ปัญหาก็คือควายเนี่ยมันกำลัง ขึ้นฟอร์มเป็นหนุ่ม
ครับ
นะเราก็จะมีการเช็คตลอดนะฮะเพราะทุกครั้งที่มาผสมเนี่ยก็จะให้
ครับผม
ตามดู รุ่นของการผสมติดด้วย
ครับ
จากนั้นเราก็จะเริ่มผลิตน้ำเชื้อออกสู่กับพวกหมอผสมเทียมต่างๆได้ครับนะฮะแล้วก็พี่น้องคนไทยสนใจควายที่จะพัฒนา
ครับ
ไปในทาง ที่เราคิดว่ามันใช่สำหรับผมนะฮะผมก็คิดว่าใหญ่และต้องงาม มันก็จะได้ราคาในสิ่งที่เป็นราคาเรา นะฮะมันจะได้ว่าคือขายเป็นราคาเราทั้งหมดเลยนะฮะ
ครับ
พอสุดท้ายนี้ก็คืออยากฝากพี่น้องเกษตรกรใกล้เคียงนะในโคราชหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงหรือไกลก็ได้ครับถ้าจะชอบพันธุกรรมของเจ้ากระทิงทองนะฮะก็ติดต่อที่เฮียได้เลยนะฮะ
ครับผม
ครับผม
นะครับ
ครับผม
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกนะครับผมพี่น้องครับหนึ่งทางเลือกให้พี่น้องเกษตรกรเฮานะครับผมก็คือเจ้ากระทิงทอง
ครับ
นะครับผมคันมันอยากเลี้ยงตัวดีตัวงามก็คือเอาให้มันเลยพี่น้องครับเอาตัวดีแล้วก็ตัวจบไปเลยนะครับผมคือจะเงี้ยสมไส้เห็ดเป็นตัวอย่าง
ครับ
นะครับผมเห็ดไปวิ่งจะตัวใหญ่เลยพี่น้องครับบาทที่นี่กับพี่น้องเฮานะครับผมในวงการคุ้ยเฮากลับมาแวะเวียนเยี่ยมยามกันคือเก่านะครับพี่น้องครับเจ็บใจจบพี่น้องครับเฮียสมไส้สำหรับวันนี้นะครับผมขอบพระคุณนะครับผมเฮียสมไส้นะครับผมและกับทีมงาน พี่บอยนะครับผมที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเค